ยินดีต้อนรับสู่ปีที่ 10 สถาบันส่งเสริมภูมิปัญญาเพื่อสังคม สถาบันส่งเสริมภูมิปัญญาเพื่อสังคม เริ่มก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2545 ในรูปแบบของสภาองค์กรผู้นำชุมชนเขตยานนาวา และมีการก่อตั้งเป็นทางการเมื่อวันที่ 17 เมษายน พุทธศักราช 2548 โดยใช้ชื่อแรกในการก่อตั้งว่า สถาบันภูมิปัญญาเพื่อการพัฒนาสังคมเขตยานนาวา มีนายวิกรม มีสวัสดิ์ ผู้อำนวยการกศน.เขตยานนาวาในขณะนั้น รับเป็นประธานกรรมการคนแรก แนวคิดในการก่อตั้งมาจากพระราชเสาวนีย์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เรื่องการจัดตั้งธนาคารสมอง จึงเกิดแนวคิดที่จะรวบรวมผู้มีความรู้ความสามารถ มีภูมิปัญญาและมีจิตอาสา โดยไม่ต้องรอให้เกษียณอายุการทำงาน เพียงแต่หากมีจิตอาสาและอยากถ่ายทอดความรู้ ก็ควรจะเชิญมาทำประโยชน์ร่วมกัน จึงเป็นที่มาของการก่อตั้งสถาบันภูมิปัญญาเพื่อการพัฒนาสังคมเขตยานนาวา ภายหลังต่อมาในปีพุทธศักราช 2549 คณะกรรมการมีมติเปลี่ยนแปลงชื่อองค์กรใหม่ เป็นสถาบันส่งเสริมภูมิปัญญาเพื่อสังคม เพื่อให้สอดคล้องกับบทบาทภารกิจ วัตถุประสงค์ และเพื่อไม่ให้เป็นการจำกัดพื้นที่ในการทำงานสาธารณประโยชน์ ปีพุทธศักราช 2551 สถาบันส่งเสริมภูมิปัญญาเพื่อสังคม ได้รับการรับรองเป็นองค์กรสาธารณประโยชน์ ลำดับที่ 1703 ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคม พุทธศักราช 2546 จากคณะกรรมการส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคม เมื่อวันที่ 19 กันยายน พุทธศักราช 2551 ปีพุทธศักราช 2556 สถาบันส่งเสริมภูมิปัญญาเพื่อสังคม ได้รับการจดแจ้ง เป็นเครือข่ายวัฒนธรรมระดับกรุงเทพมหานคร เลขที่กรุงเทพมหานคร 1/2556 ตามพระราชบัญญัติวัฒนธรรมแห่งชาติ พุทธศักราช 2553 เมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม พุทธศักราช 2556 ปีพุทธศักราช 2548 สถาบันส่งเสริมภูมิปัญญาเพื่อสังคม ได้รับอนุญาตให้จดทะเบียนเป็นสมาคมส่งเสริมภูมิปัญญาเพื่อสังคม ทะเบียนเลขที่ จ 5390/2558 ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ จากนายทะเบียนสมาคมกรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2558
วิสัยทัศน์ของสถาบัน เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ในการพัฒนาความรู้และภูมิปัญญาของทรัพยากรมนุษย์ ปรัชญาของสถาบัน สถาบันสร้างคน คนสร้างสังคม เพื่อความสุขแบบพอเพียง ภารกิจของสถาบัน 1. จัดกิจกรรมเพื่อตอบสนองความจำเป็นพื้นฐานของประชาชน เพื่อให้มีคุณภาพที่ดี และพึ่งตนเองได้อย่างทั่วถึงและยั่งยืน 2. จัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาความรู้ ภูมิปัญญา ทักษะ ความสามารถ และยกระดับคุณภาพจิตใจทางด้านคุณธรรม และจริยธรรมของประชาชนทุกระดับ 3. แสวงหาและสร้างภาคีเครือข่ายความร่วมมือ เพื่อให้เกิดการบูรณาการในเชิงนโยบาย เพื่อบริการทางสังคมอย่างกว้างขวางทั่วถึงและเหมาะสม 4. ส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาชุมชน การจัดสวัสดิการสังคม และการมีส่วนร่วมของประชาชน โดยคำนึงถึงศักดิ์ศรีและสิทธิของความเป็นมนุษย์ 5. ช่วยเหลือและให้การสงเคราะห์ผู้ประสบภัย ผู้พิการ และผู้ด้อยโอกาส 6. สนับสนุน ส่งเสริม และพัฒนาให้ประชาชนดำเนินชีวิตไปอยู่ความมั่งมีสีสุข ตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และ 7. พัฒนาประชาธิปไตยชุมชน ส่งเสริมการเมืองภาคพลเมือง และธำรงไว้ซึ่งการปกครองในระบบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ทำเนียบประธานกรรมการสถาบันส่งเสริมภูมิปัญญาเพื่อสังคม 1. นายวิกรมมีสวัสดิ์ ดำรงตำแหน่งตั้งแต่เมษายนถึงสิงหาคม พุทธศักราช 2548 2. พระทูลสันตจิตโต ดำรงตำแหน่งตั้งแต่กันยายน พุทธศักราช 2548 ถึงมกราคม 2549 3. นายอุปถัมภ์พนสัง ดำรงตำแหน่งตั้งแต่กุมภาพันธ์ถึงกันยายน พุทธศักราช 2549 4. นายมังกรฉันทวานิช ดำรงตำแหน่งตั้งแต่ตุลาคม พุทธศักราช 2549 ถึงธันวาคม พุทธศักราช 2550 สมัยที่ 1 5. นายสมยศวัฒนเวช ดำรงตำแหน่งตั้งแต่มกราคม พุทธศักราช 2551 ถึงมกราคม 2552 สมัยที่ 1 ช่วงที่ 2 6. นางกันตาแป้นบางนา ดำรงตำแหน่งตั้งแต่กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2552 ถึงธันวาคม พุทธศักราช 2553 สมัยที่ 2 7. นายอุปถัมภ์พรรณสัง ดำรงตำแหน่งตั้งแต่มกราคม พุทธศักราช 2554 ถึง 2557 สมัยที่ 3 และ 8. นายสนิทจังมงคลการ ดำรงตำแหน่งตั้งแต่มกราคม พุทธศักราช 2558 ถึงปัจจุบันสมัยที่ 4
คณะกรรมการบริหารสถาบันส่งเสริมภูมิปัญญาเพื่อสังคม สมัยที่ 4 ปีบริหารพุทธศักราช 2558 ถึงพุทธศักราช 2561 มีรายนามดังต่อไปนี้ 1. นายสนิท จังมงคลการ ประธานกรรมการ 2. นายอุปถัมภ์ หันสัง รองประธานกรรมการ 3. นายสมยศ วัฒนเวช รองประธานกรรมการ 4. นายทาตี จันทคีรี กรรมการนายทะเบียน 5. นายณรงค์ชัย ทิพมณี กรรมการเหรัญญิก 6. นางจันทนา ทเวศมรินรักษ์ กรรมการ 7. นางทิพวรรณ พุทธชาติเสวี กรรมการ 8. นางสุพรรณี แซ่กี้ กรรมการ 9. นางมาลี ธนสมบัติชัย กรรมการ 10. นางสาวเดือนเพ็ญ วิเศษปัญญาสกุล กรรมการ 11. นางอุชุกรเหมือนเดช กรรมการ 12. นางฤดีวรรณ ตันเจริญทรัพย์ กรรมการ 13. นางสุเมธีอุ่นคำ กรรมการ 14. นางทัศนี ชลายนเดชะ กรรมการ 15. นางสาวกชวรรณ ตรวจมัคคา กรรมการ 16. นางสาวจิตดิลก ชุติวัฒนิก กรรมการผู้ช่วยเลขานุการ และ 17. นาย Likit Limrojruay กรรมการเลขานุการและผู้อำนวยการ
ประวัติศาสตร์ได้แสดงให้ปรากฏตลอดว่า ชาติใดเสื่อมสูญย่อยยับอับปางไป ก็เพราะประชาชาติขาดสามัคคีธรรม แตกแยกเป็นหมู่คณะ เป็นพรรคเป็นพวก คอยเอารัดเอาเปรียบ ประหัตประหารซึ่งกันและกัน บางพรรคบางพวกถึงกับเป็นไส้ศึกให้ศัตรูมาจู่โจมทำลายชาติของตนดังนี้ ข้าพเจ้าจึงขอชักชวนพี่น้องชาวไทยทั้งหลายให้ระลึกถึงพระคุณของบรรพบุรุษ ซึ่งได้กอบกู้รักษาบ้านเกิดเมืองนอนของเรามานั้นให้จนหนัก แล้วถือเอาความสามัคคี ความยินยอมเสียสละส่วนตัว เพื่อประโยชน์ยิ่งใหญ่ของประเทศชาติ เป็นคุณธรรมประจำใจอยู่เนืองนิด
พวกเราเหล่ามาชุมนุมต่างกลุ่มใจรักสมัครสมานล้วนมิตร จิตชื่นบานสรานเริ่มอยู่ทุกผู้ทุกนามอันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี กิจใดถ้าพระสงฆ์มีรวมใจภักดีแด่พระจอมสยามพร้อมพลึบดังมือเดียวยามอยากเย็นเห็นง่ายบ่นายบ่จางอันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี ที่นักก็จักเบาคลายที่อันตรายขจัดขัดขวางฉลองพระเดชบ่จางกตะเวทีคุณพระกรุณา อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี สามัคคีนี่แหละล้ำเลิศจากชูชาติเชิดพระศาสนา สยามรัฐจากวัฒนาประทบเกียรติฟุ้งเฟื่องกระเดื่องแดนดิน อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี